เดี๋ยวรอคนว่างก่อนนะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องหมูหมีแคมปิ้งกันอีกแล้วนะคะ ใน อี พี นี้เรายังคงอยู่กันที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี เก็บตกเมืองกาญนะคะ ในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาค่ะ ครั้งนี้เราขยับจากภูแคมป์นะคะ ขึ้นไปตรงเหนือเขื่อนท่าทุ่งนากันค่ะ
ร้านไก่ย่างตัวตึงนะคะ ใครผ่านมาแถวนี้แวะได้ค่ะ
ขอแวะเติมพลังก่อนครับผม
หลังจากแวะเติมพลังนะคะ เราก็มาถึงแล้วค่ะ ที่นี่คือจินตนาการแคมป์แอนด์บิสโตรค่ะ ทางเข้าจะค่อนข้างแคบนิดนึงนะคะ จะเป็นทางดินค่ะ เข้ามาเรื่อยๆนะคะ ตามทาง นี่ค่ะ แต่พอมาถึงสุดทางนะคะ บรรยากาศว้าวมากๆเลยค่ะ วันที่เรามาถึงนะคะ ก็เป็นวันที่หลายๆคนเขาก็กลับบ้านกันหมดแล้ว ก็เลยเหลือที่ให้เราได้เลือกจุดกางเต็นท์ที่ดีมากๆเลยค่ะ มีจุดที่ว่างริมน้ำเยอะเลย
ยกเลย ยกหมุนเลย เออ ได้กางถูกแล้วสักที
ได้ที่ริมน้ำกันแล้วเราก็เริ่มลงมือกางเต็นท์กันดีกว่าค่ะ
ทำไมต้องปักสมอบกตรงนี้ครับ ประโยชน์เพราะ
ก็ ถ้าลมเราอยู่ที่ที่ลมมันแรงอ่ะ เราต้องดึงอันเนี้ยช่วย
เพื่อไม่ให้เต็นท์เราพัง
เพื่อไม่ให้เต็นท์อ่ะมันพัดมันโดนลมพัดแล้วมันจะโยก ก็คือต้องช่วยกันนอกจากมันจะมีสมอตรงตรงเต็นท์ตรงข้างล่างใช่ไหมก็มีไอ้ตรงนี้ช่วยดึง จะได้มั่นคงแข็งแรงขึ้น
ขี้โม้ใช่ปะ <laughs>
วันนี้ที่เรามากางเต็นท์นะคะ ลมแรงใช้ได้เลยค่ะ อากาศก็ร้อนค่ะ แต่ก็ร้อนพอทนได้ นั่งกางโต๊ะไปชมวิวไป มีลมพัดไป ก็สบายดีเหมือนกันค่ะ กางเต็นท์เสร็จแล้วพักเหนื่อยกินแตงโมแช่เย็นๆกันดีกว่าค่ะ แตงโมแช่เย็นช่วยดับร้อนได้มากเลยค่ะ
จะกินค่ะ
ลานกางเต็นท์จินตนาการนะคะ จะอยู่เหนือเขื่อนท่าทุ่งนาค่ะ จะมีลักษณะเหมือนเป็นแม่น้ำกว้างๆเลยค่ะ แต่น้ำก็จะไม่ได้ไหลแรงเท่ากับแม่น้ำแควใหญ่ที่อยู่ทางใต้เขื่อนนะคะ ก็จะเป็นเหมือนบึงใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ พายซับสนุกทีเดียว เพราะว่าน้ำไม่ได้แรงมากนะคะ แอบยืนพายได้ด้วย เป็นยังไงบ้างคะทุกคนบรรยากาศดีมากเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะ ได้คุยกับพี่เต็นท์ข้างๆ เขาบอกว่าถ้ามาช่วงหน้าหนาวนะคะ จะเห็นหมอกด้วยค่ะ ถ้ามีโอกาสอยากลองไปเหมือนกันค่ะ
หกโมงครึ่งอ๋อ
ค่าบริการที่พักเท่าไหร่
ค่าบริการอยู่ที่ สองร้อย บาทนะคะ ต่อคนค่ะ ก็สามารถนำแอร์มาได้นะคะ เพราะตอนนี้กาญจนบุรีร้อนมาก
แอร์เขาคิดเท่าไหร่อะ
แอร์เขาคิด สองร้อย ต่อคืน ก็ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะคะ ก็สามารถไปดูได้ที่เพจจินตนาการค่ะ ตอนนี้อากาศดีมาก เพราะตอนนี้ห้าโมงแล้ว เรารอนานมากกว่าแดดมันจะร่มนะคะ
คนไม่ค่อยเยอะนะครับ น่าจะเป็นวันใกล้ๆจะหมดวันหยุดแล้ว
ใช่
วันนี้ที่เท่าไหร่วัน
วันนี้สิบห้าเมษา
เหลืออีกสองวันครับวันหยุด
ใช่ค่ะ
เย็นไหมครับผม
เย็นมาก ค่ะ แล้วตอนนี้คลื่นเจ็ตสกีก็มาโอ้โห
โอ้นกวัน
บรรยากาศดีมากเลย
ไปด้วย เสียใจเลยว่ะ
โอ้ยเสียงเจ็ตดังจะตาย
เช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเดิน ชมบรรยากาศ ลานกางเต็นท์ตอนเช้ากันค่ะ ลานกางเต็นท์ที่นี่นะคะ ก็มีร่มไม้ใหญ่ให้ร่มรื่นนะคะ วันที่เรามาก็ มีคนมากางนะคะ แต่ก็ไม่หนาแน่นเท่าไหร่ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นสะพานค่ะ ให้เรา เดินไปชม วิวแล้วก็ถ่ายรูปได้ด้วยค่ะ สวยมากเลยนะคะ ถือว่าเป็นจุดถ่ายรูปที่เป็นแลนด์มาร์คของที่นี่เลย ลานกางเต็นท์จินตนาการนะคะ จะขนานไปกับแม่น้ำนะคะ ที่อยู่ ตรงบริเวณเขื่อนท่าทุ่งนาค่ะ เลยทำให้มีจุดกางเต็นท์ที่เป็นริมแม่น้ำเนี่ยเยอะมากค่ะ ถ้าเรามาวันที่คนไม่เยอะก็จะมี จุดริมแม่น้ำให้เราเลือกเพียบเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีร้านกาแฟเล็กๆน่ารักด้วยค่ะ เป็นลานที่สวยมากเลยค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าตอนเที่ยงหรือตอนเย็นนะคะ วันนี้กิจกรรมอีกอย่างหนึ่งของเรานะคะ นอกจากจะอยู่ที่ลานกางเต็นท์แล้วค่ะ เราก็เห็นว่าน้ำตกเอราวัณเนี่ยอยู่ไม่ไกลนะคะ เราก็เลยจะไปเล่นน้ำกันที่น้ำตกเอราวัณค่ะ นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาถึงทางเข้าน้ำตกเอราวัณแล้วค่ะ
เราอยู่ที่
รถเพียบเลย
ที่
น้ำตกเอราวัณ
นู่นน้ำตกเอราวัณแต่ว่า
แต่ว่าเราไม่มีแรงเดินครับ
เรา รอรถอยู่
เราซื้อตั๋ว
เพราะว่าสามสิบบาทต่อคน
สามสิบบาท นั่งรถขึ้นไปมาแล้วครับผม
นะคะ
นี่ไม่มีแรงเดินครับต้องนั่งรถไป มาแล้วมาแล้วมาแล้วดิ
พร้อมกับเสื้อชูชีพพร้อมมาก
อันนี้ถ้าใครไม่มีเสื้อชูชีพต้องเช่านะครับไม่งั้นเขาไม่ให้เล่นน้ำนะครับ ต้องให้เช่านะครับ
ไม่อนุญาตให้ลงเล่นน้ำถ้าไม่มีชูชีพ ข้างบนเป็นร้านค้า
บนเป็นร้านค้าครับ ซื้อของกิน พวกน้ำเสบียงครับ อันนี้คือชั้นที่หนึ่งนะครับผม
ใช่ อันนี้ชั้นหนึ่ง ชั้นสองก็สวยแล้วลูกหนูขึ้นไปหน่อยเดียวนู่นน่ะ
ชั้นหนึ่งก็น่าเล่นแล้ว
ชั้นที่สอง
<laughs> คนบนโลกใบนี้นะอาจจะมาอยู่ที่น้ำตกเอราวัณมากันหมดแล้ว <laughs> เราก็มาถึงชั้นสามแล้วนะครับ ชั้นนี้สวยมากนะ ไปดูกันดีกว่า
เป็น ตัวคนจงมา ตัวคนใส่เขาละใช้กันเลย
ตกสวยมากนะครับนี่เดือนเมษายนนะครับเนี่ย
มันมีน้ำอยู่นะ ไปไปอีกชั้นไหม
เย็น <laughs> ไปอีกชั้นไหม
เออไป
มีคนอยากไปอีกชั้นหนึ่งครับ
สามร้อยเมตรเอง
โอ้จะสวยมากครับ เอ๊ไปต่อ กัดเหรอ <laughs> ไม่ได้ดูอายุตัวเองเลย <laughs> หลักสี่ หลักสี่กันแล้ว อ่ะไปต่อครับผม
เขาบอกว่าเขาฝาก
ต่อเลย
ชั้นที่สี่ แล้วชั้นที่ห้าความจริงชั้นที่ห้าสวยมากเลยนะมันอยู่ห่างกันไหมอ่ะ
จะไปห้าชั้นเลยเลย
<laughs> เดี๋ยวนะชั้นที่สี่ชั้นที่สาม
นี่ชั้นที่สี่นี่อันนี้
สามไปสี่ สี่ไปห้าอ่ะไหน
นี่ห้า หกครับ
อ๋อสามร้อยเมตรแล้วสี่ร้อยห้าสิบเมตรคือไปชั้นห้า
มาศึกษา
แล้วอีกสามร้อยเมตรจากห้าไปอีกสามร้อยเมตรไปหกแล้วจากหกขึ้นไปเจ็ด
อันนี้ก็สวยนะน่าจะสูง
เธอก็บวกไปประมาณกิโลอ่ะ
แต่ว่าดูจากทางขึ้นแล้ว มันไม่จริง
เราก็สู้สิ
ไป สู้ ไปกันต่อครับ เฮ้ย
นั่นสิ อ๋อเขาเป็นจุดชมวิว
ไปดูหน่อยดิ
ชมวิวไหมมามา ชมวิวฝั่ง
โอ้ สวยมาก มีภูเขา มีป้ายบอก ลักษณะภูมิประเทศ เหนื่อยไหม
เหนื่อย
<laughs>
<laughs> เหนื่อยมาก
ร้อนด้วย
ไม่ใช่
เอาไป
ขอจิบน้ำหน่อย
อันนี้สี่ครับ ชื่อฉันว่าอกนาง
อกนางผีเสื้อเพราะว่าหินสองก้อนใหญ่ๆนั้นน่ะคล้ายกับหน้าอก ของผู้หญิง
ถือว่าคนก็ยังเยอะอยู่ครับ
นั่งไปเถอะ
ฝืนเรียบร้อยครับ แล้วเราก็กลับมาชั้น
ฉันจ๋า
ชั้นสามนะครับ น่าเล่นสุดแล้ว อะ น้ำเย็นไหม วันนี้เราก็ได้เดินทางกลับแล้วนะครับผม เย็นมากแล้ว
อะไรนะ
ได้เดินทางกลับแล้ว หมูมันหนาว
หนาวอ่ะ
เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อย
ได้ข่าวว่าขามานั่งรถ <laughs>
ไม่เหนื่อย
ขากลับเดิน
อีกสองร้อยเมตรเองจะถึงแล้ว เดินไปน้ำตกแค่สามร้อยเมตรเอง
อ๋อเหรอ
เออ
นี่นะครับเวลาหา ภรรยาก็หาอย่างเงี้ย <laughs> สตอง เต็นท์ก็นอนได้ครับลุยป่าลุยฝนก็ลุยได้
เหมือนอะไรวะสะเทินน้ำสะเทินบก
สะเทินน้ำสะเทินบกครับผม
ได้กางเต็นท์แล้วก็ได้เล่นน้ำตามคอนเซปต์ของเราเลยนะคะ ทุกคนอย่าลืมหาเวลาว่างๆไปเที่ยวกันนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ติดตามชมช่องหมูหมีแคมปิ้งของเราค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ